โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีนำนักเรียนร่วมกันทำบุญตักบาตรสวดมนต์เจริญจิตภาวนา เวียนเทียนและบำเพ็ญประโยชน์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2567 ครับ เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมา นางมรกตจันทารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นำคณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนในทุกสายชั้น ทำบุญตักบาตรสวดมนต์เจริญจิตภาวนา เวียนเทียน และบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2567 เนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยนางมรกตจันทารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า วันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นพร้อมกัน 4 ประการคือ ตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 พระสงฆ์จำนวน 1,250 รูป มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย พระสงฆ์ทั้งหมดล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญา 6 และได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า วันมาฆบูชาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันจตุรงค์สันนิบาตหมายถึงการประชุมด้วยองค์ 4 ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ดังนั้นเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้รำลึกถึงวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงโอวาบาติโมกข์คือ การเว้นจากการทำชั่วทั้งปวง ทำความดีให้ถึงพร้อมด้วยกาย วาจา ใจ และทำจิตใจให้หมดจดบริสุทธิ์ผ่องใส รวมทั้งร่วมกันสืบทอดหลักคำสอนพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ตลอดไป และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม สำหรับการเวียนเทียนเป็นการเดินเวียนรอบปูชนียสถาน สำคัญอาทิอุโบสถวิหารหรือพระพุทธรูป เพื่อระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยในวันสำคัญ โดยใช้เทียนธูปและดอกไม้เป็นเครื่องสักการะบูชา ถือไว้ในมือแล้วเดินเวียน3รอบ ขณะที่เดินรอบนั้นให้พึงตั้งจิตใจให้สงบ พร้อมสวดระลึกถึงพระพุทธคุณด้วยการสวดมนต์อิติปิโส ระลึกถึงพระธรรมคุณด้วยการสวดสวากขาโต และระลึกถึงพระสังฆคุณด้วยการสวดสุปฏิปันโน จนเวียนจบ 3 รอบ ซึ่งในปัจจุบันจะมีพิธีเวียนเทียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา โรงเรียนเทศบาล1ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดให้มีกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับวันสำคัญทางศาสนามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้คุณค่า การรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ดำรงไว้ซึ่งประเพณีและภูมิปัญญาไทย
สัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโน
ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวสวัสดีครับ